เอ้า
ขอเชิญ
พระอาจารย์จี้กงหรือเปล่าคะพระอาจารย์จี้กงค่ะ
มาแล้วเหรอพระอาจารย์วันนี้ไม่มีน้ำจันทร์ด้วย ขอได้ประกาศ ชื่อเสียงให้ด้วยลูกศิษย์ลูกหาจะได้ ลูกศิษย์ลูกหาจะได้ ระลึกถึงและทำความเคารพศรัทธา องค์ใดพระตะจีน
น้ำจันเอ๋ยไม่มีเหวยหรือไง
น้ำจันทร์
สนายใช้รอให้นานคอแห้งหนา
พระอาจารย์จี้กง มาแล้วอยู่ไหนน้ำจันทร์นั่นแหละรีเจนซี่นั่นได้ป่ะเอามาดิ้งหน่อยดิ
นานแล้วเอ๋ยท่านเอ๋ยไม่ได้มา วันนี้คราเป็นทีแล้วละเอ๋ย ดอกไม้เลยขอขมาบ้างด้วยท่าน
คิดถึงอยู่ คิดถึงอยู่
ก็รู้กันท่านยังเอ่ยหาอยู่นะ
ไปลง อ๋อเรียนไม่เลยเนี่ยมาเนี่ยลงโซเชียลไว้แล้วนึกว่าจะ
นี่ราคาถึงการเวลาบ้าง จะไม่อ้างอะไรมากมายดอก จะขอบอกเตือนท่านด้วยนั่นนะ มนุษย์นี้ยังอย่างรู้ครา จิตใจหนายังอ่อนไหวไปตามลม ยังต้องดิ้นรนหากันแต่ทุกข์ ไม่เคยปลดออกจากทุกข์เลยแหละท่าน แต่ยังว่าก็ปล่อยอุเบกขากัน สุดท้ายนั้นแล้วแต่บุญกุศลใคร มาวันนี้วันดีมาเจอท่าน นานแล้วกันเป็นปีๆแล้วไฉน มาวันนี้มาวันดีขอขมาจากใจ หากข้าสายรบกวนท่านหนา ให้คุณเคืองหมองใจอะไรคะ หรือขัดข้องตรงไหนหนาขออภัย แต่ยังว่าด้วยการที่เป็นแบบนี้ เป็นรู้ดีไม่มีตัวไม่มีตนนั่นไง จึงสนุกเลิงล่าเลิงไป ไม่ทุกข์ใจเพราะไม่ยึดให้ทุกตน ท่านเอ๋ยโปรดรับด้วยเถิดหนา มาคราวนี้มีเจตนาตน อยากจะกราบขอขมาแห่งหน ขอท่านทนรับฟังหน่อยนั่นเอ๋ยวันนี้ไม่กลับคงไม่รับ คงไม่มืดคงไม่กลับรับหรอกนะ จะอยู่เลยหรือกว่าอะไรค่ะแต่น้ำจันนั่นหนามาช้าไป
น้ำจันทร์อยู่ดีแล้ว นั่นพระอาจารย์นี่เลย เชิญ
โอ้ฉันเอ๋ยถวายคงไม่ดีคู่ อยากให้รู้ถวายก่อนนะ
สาธุ
เอ้ากับแก้มไม่มีเคยมา บาดคอหนาคงเจ็บหน้าดู มันต้องมีกับแก้มเคียงคู่ ให้รู้ขาดแคลนหรืออะไร
เดี๋ยวพระอาจารย์เดี๋ยวลูก
อย่าไล่ไม่ไปไม่ไป
ยัง
ไม่เอาตั้งโต๊ะไว้เลยนะ
ตั้งไว้ตรงไหนเดี๋ยวหลังจากพวกญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงเขาได้ทำพิธีแล้วพระอาจารย์นั่งอยู่นี่แล้วก็ ดื่มน้ำจันทร์ไปก่อนให้ดูพิธีกรรมไปก่อนและหลังจากนั้นก็โปรดมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่รออยู่แล้ว
แล้วพัดข้าไปไหนไม่มีหรือ
นี่ไงนั่นมาแล้ว
ร้อนเช่นหรือบ้านท่านไม่เย็นเลย
เนี่ย ไปลงโซเชียลไว้แล้ว ว่า
ก็เห็นแล้วว่าท่านเอ่ยหาอยากให้มาถึงต้องรีบมาไง
อีก ไม่นานจะประกาศว่า ทุกวันเสาร์เวลาอะไรพระอาจารย์จะมาทักโดยไม่ต้องถาม
สุดแล้วแต่ท่านจะเปิดโอกาสท่านแล้วแต่มนุษย์นั้นจะฝันหรือใฝ่แล้วแต่มนุษย์จะใส่ใจหรือจะโยนทิ้งไปไม่ว่ากัน
คนมีบุญจะได้เจอกันคนศรัทธาก็จะได้เห็นหน้ากัน คนที่มีสายสัมพันธ์ก็จะช่วยเหลือกันได้นอกนั้นก็ไปตามยถากรรมไปตามกระแสของแต่ละคน พระอาจารย์มาก็ถือว่า เป็นสิริมงคลชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทั้งทวีปทั้งประเทศทั้งโลกนี้แล้วก็ขอให้ดังยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกจะได้โปรดสัตว์เห็นมีโควิดแล้วหนีไปเลย
ใครบอกว่าข้าหนีแล้วท่านง่ายเหนือนยากแสนเข็ญกระไรกันต้องไปช่วยเตือนมนุษย์นั่นแหละบาดเจ็บโหยหวนกันแหละท่านหลอกหลอนกันไม่มีแท้เลยหนาข้านี้นั่งน้ำตาไหลคลอมาลูกหลานข้าทั้งนั้นไม่ใยด
ที่ไปีดูนี่ประเทศอื่นหรือประเทศนี้ด้วย
ข้าวิ่งหมดทุกประเทศแต่ยังว่าให้เกิดเพศเพศภัยหนาเพราะมันเป็นด้วยตวงชีวิตกรรมนั้นมานี่แหละหนาขาดไม่ได้ท่านเจ้าเอ๋ย
รู้แล้วตั้งแต่โควิดครั้งนั้นแล้วก็ไปเลยเสด็จไปเลยไม่เสด็จมาเลย ไม่เป็นไรเข้าใจว่าจะต้องไปช่วยเหลือลูกหลานลูกศิษย์ก่อน
ตรงไหนเดือดร้อนก่อนก็ไปตรงนั้นแหละ
ดีละ
ให้รู้แท้นั่นถาท่านเอ๋ยงั้นขอขมาเลยนะ
สาธุไม่
ขออย่ามีเวรกรรมติดคา
มีกรรมใดๆต่อการมีแต่บุญต่อการมีแต่บารมีมีแต่ความประเสริฐต่อกันและกัน ก็ขอ ให้บุญทั้งหลายทั้งปวงที่ได้สร้างมาเป็นสมบัติของพระอาจารย์จี้กงด้วยจงเจริญ
งั้นขอน้ำทิพย์นี้นะท่าน
เชิญ
เป็นน้ำทิพย์ชโลมใจและกันเป็นของตอบแทนจากท่านก็แล้วกันนะ
สาธุ Black Label เนี่ย ไม่มีกับแก้มเว้ยไปเอาอะไรมากับแก้มหน่อยดิ
ข้าไปที่ของข้า
นั่นแหละเชิญต่อไป
โต๊ะเปล่ามาเลี้ยง
นี่พี่แหม่มฝาก
ใคร
พี่แหม่มค่ะ
พี่แหม่ม
ใช่
อ๋อ สาธุ ให้เธอ มีเงินมีทองมั่งคั่งร่ำรวยมีบุญบารมี
ว่าไงเทวดา
ให้พ่อแม่เจริญรุ่งเรือง
สันติมานรติ
ให้มีสติมีปัญญา
มาไหว้กันด้วยเหรอ
สิ่งใดที่ปรารถนาให้สำเร็จผลสำเร็จด้วย พ่อปู่
สาธุ
อนันตนาคราชประทานพรด้วย
บอกว่าถ้าจะไม่มีองค์อื่นในโลกเมา
ให้มีงานมีการด้วย
จะเอาพรอะไร
ให้เธอ
ประเสริฐหมดพร
มีเงินเหลือใช้มีงานมากมายไม่ปวดหัวไม่มีเรื่องหนักใจ
ข้อ1 2 3 เลือกเอาเอาข้อไหน
ให้มีแต่ความสุขความเจริญแข็งแรง
ข้อ 5
มีโชคมีลาภ
ใจนั่นหนาอยากหลุดและให้พ้น
มีความ สำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการด้วยเถิ
แต่ใจตนยังอยากได้ยังมีอยู่
ด
แล้วมันขัดกันให้รู้
คนนี้ใครรู้ป่ะ
และจะไปอยากรู้ได้อย่างไร อยากจะหลุดอยากจะพ้นยังเวียนว่าย
คนนี้ใครรู้ป่ะ นี่เลือดเรา
ยังอยากได้ยังอยากมี
แต่มันไม่เคยมาหาเรา
แล้วจะหลุดแล้วจะพ้นอย่างไรเขา
สาธุ
ถ้าไม่ละวางทิ้งไปเอา
อาจารย์เอ้ยมาสร้างบารมีกัน
แล้วเจ้าจะหลุดได้อย่างไรนี่ข้อ 5 ที่ขอมา
ถึงวาระแล้วค่ะ
ให้เป็นตัวแทนของใครมาอีกอ่ะ
อย่างนี้ไหม ต้องใจกันหรือเปล่าหรือ
มาร่วมงานใหญ่ค่ะ
ฮะ
มาร่วมงานใหญ่ด้วยกันแล้วกันค่ะ
สาธุเทวดาทุกพระองค์ที่อยู่ในตัวอาจารย์
พูดไปก็ไร้
ให้ได้มีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลบารมีใดๆที่สร้างมา
ถ้าเจ้าหนาไม่เห็นค่ามันนั่น
ก็ขอให้สำเร็จทุกประการให้ได้มีสติมีปัญญาช่วยเหลือมนุษยชาติลูกศิษย์ลูกหา
อันมนุษย์สุดเกิดมาอยาก ถ้าอยากรู้ว่าเกิดเพื่ออะไร
พ้นทุกข์จนเข้าสู่
เกิดมาเพื่อให้มีลาภยศ
แห่งความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมเข้าสู่มรรคผลนิพพานด้วยเถิ
หรือเกิดมาเพื่อให้ตนมีบุญบารมีไป
ดอนุโมทนาด้วย
ถ้ามนุษย์เข้าใจอย่างนี้แท้คงไม่ขาด ให้มึงเลย2 ปี เด็ดขาด เธอรู้ไหม
พ่อครับเดี๋ยวพี่พิมพ์
ใคร
เก็บได้เลยลูก
พี่พิมพ์
ฮะ
ยังพี่พิมพ์ยังครับ
อ๋อเยอะเธอเหรอ
อันนี้ของกลุ่มน้องน้ำหวานค่ะที่มาวันนั้นทั้งหมดเลย
เอาน้องน้ำหวาน
เขาร่วมค่ะ
สาธุ สาธุสาธุได้แล้ว
ก็อันนี้ของหนู
อันนี้ของเธอกับคนในครอบครัว ขอให้เธอเป็นตัวแทนของทุกคนให้มีความสุขความเจริญแข็งแรง มีบุญมีกุศลมีเงินมีทองมั่งคั่งร่ำรวยมีสติมีปัญญาให้มีฤทธิ์มีเดชให้ได้สร้างบารมีอันเต็มเปี่ยมพ้นจากทุกข์ขอให้ปู่ศรีสุโธมีส่วนแห่งบุญกุศลที่ได้พามาด้วยแม่ย่าทั้งหลายทั้งปวงพญานาคทุกตระกูลจงได้มีส่วนแห่งบุญนี้จนเข้าสู่หนทางแห่งการพ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถิ
ดวงไต
ญ
ทำกวงซีอิม
มั่งคั่งร่ำรวยกัน
ให้เราได้เจอกัน
เหลือ มา เป็นตัวแทนของพญานาคทั้งหมดเทวดาทั้งหมด
ทองและแหวนเองอยากได้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด
ใช่ไหมเล่าอ้อนเขาให้ซื้อให้แต่เขายังไม่ซื้อให้ใช่ไหม
ทั้งดวงวิญญาณน้อยใหญ่ มา เหลือไว้สองนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของการ
พี่จ๋าซื้อให้หนูหน่อยเป็นไร
มาแสดง ความมีน้ำใจต่อกันขอให้ได้บุญได้กุศลให้ได้มีความสุขมี
แหวนองค์ใสถูกใจนั่นแหละ
ฤทธิ์มีเดชมีบารมีมีอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่สติปัญญาได้เข้าถึงความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเถิ
ข้ารับแล้วนะ
ด
ใครแน่นะมีปรารถนาถวายรับแล้วรับบุญกุศลไป
ถ่ายไว้ไอ้นั่นเจ้าของมัน
ให้บุญนั้นที่ข้าใสมีนั่นแหละให้เขาผู้พี่ที่มีจิตศรัทธามารับบุญด้วยนะให้ถึงทั่วหน้ากัน เปิดชิมดีใหม่เล่า